สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน มีผู้หญิงเพียง 4 คนในประวัติศาสตร์แคลิฟอร์เนีย ที่ถูกส่งเข้าห้องประหาร หนึ่งในนั้นก็คือลูอิส พีชที่ถูกส่งเข้าห้องรมควันพิษ เพื่อประหารชีวิต เมื่อปี 1947 ขณะที่มีอายุ 66 ปี พัสดีถามเธอว่า พร้อมจะตายหรือยัง คำตอบของเธอก็คือ พร้อมแล้ว ฉันพร้อมตั้งนานแล้ว ในฐานะที่เป็นพวกต่อต้านสังคม เกิดมาด้วยสัญชาตญาณนางมารร้าย ลูอิสแทบไม่เคยหยุดหว่านเสน่ห์ของตัวเองเพื่อล่อลวงเหยื่อเลย ในยุคต้นศตวรรษที่ 20 เธอตระเวนไปตามรัฐต่างๆทั่วอเมริกา ไม่ว่าไปถึงที่ไหนก็มักจะทิ้งคดีปลอมแปลงเอกสาร การยักยอกเงิน และฉ้อโกง รวมถึงรายชื่อเหยื่อยาวเหยียดไว้ที่นั่น ในนั้นยังรวมถึงศพที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และยังมีสามีที่คิดสั้นเพราะเธออีกถึง 4 คน นอกจากนั้นก็ยังมีผู้เสียชีวิตอีกอย่างน้อย 3 คนที่เกี่ยวข้องกับเธอ มันน่าสงสัยว่าทั้งหมดเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นหรอ คนร้ายต่อเนื่องที่มีรูปโฉมงดงาม แต่จิตใจเลือดเย็นผู้นี้ยังคงเป็นที่โจษจันมาจนถึงปัจจุบัน ในปี 1880 ลูอิส พีทเกิดในเมืองเบียนวิลล์ รัฐลุยเซียนา ซึ่งเป็นเมืองทางใต้ของอเมริกา ที่เน้นค่านิยม อนุรักษ์นิยมแบบหัวโบราณ พ่อของเธอเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์เจ้าหนึ่งในพื้นที่ ซึ่งการันตีได้ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวย่อมเต็มไปด้วยความหรูหรา ลูอิสซึ่งเกิดขึ้นมาท่ามกลางสภาพแวดล้อมดังกล่าว ได้ถูกอบรมบ่มเพาะให้เป็นหญิงสาวผู้งามสง่า ในสายตาของคนทั่วไป เธอทั้งหน้าตาสวย รูปร่างดี กิริยาสง่างาม เป็นคนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ ทว่าทั้งหมดล้วนเป็นแค่รูปโฉมภายนอก นอกจากสวยแล้ว เธอยังมีไหวพริบ เธอเก่งเรื่องบงการผู้อื่น โดยปราศจากความเห็นอกเห็นใจอีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังชอบขโมยจนติดเป็นนิสัย ซึ่งในเวลาปกติ สิ่งเหล่านี้ล้วนถูกแอบซ่อนเอาไว้ ภายใต้บุคลิกสาวงามผู้ทรงเสน่ห์ ตอนยังเป็นเด็ก เธอถูกพ่อแม่ส่งไปเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนเอกชนราคาแพงริบลิ่วแห่งหนึ่ง ต่อมาไม่นานก็ถูกไล่ออก นั่นเพราะเธอไม่เพียงขโมยข้าวของของเพื่อนๆ แต่สิ่งที่ทำให้โรงเรียนรับไม่ได้ก็คือลูอิสมีชีวิตส่วนตัวที่แสนยุ่งเหยิง จนถูกไล่ตะเพิดกลับมาบ้านในที่สุด การเกิดในครอบครัวเศรษฐี และหน้าตาที่สาสวยของเธอย่อมทำให้หลายคนต่างตกหลุมรัก ทว่าเหมือนลูอิสไม่เคยมีความคิดที่จะหาสามีผู้ร่ำรวย เพื่อใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าต่อไป แต่เธอกลับหลงใหลการได้ควบคุมชีวิตและหลอกลวงผู้อื่น ในปี 1903 ลูอีสในวัย 23 ปี ก็แต่งงานกับเฮนรี่บอสเล่สามีคนแรกของเธอ ซึ่งทำงานเป็นพนักงานขายที่ตระเวนไปทั่ว เพื่อแลกกับรายได้ที่ไม่ได้สูงมากนัก อย่างน้อยสำหรับลูอีสซึ่งใช้ชีวิตหรูหรามาโดยตลอด รายได้ของเขาจึงถือว่าค่อนข้างน้อย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะลูอีสถูกใจในลักษณะงานของเฮนรี่ที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนอยู่ตลอดหรือเปล่า ดังนั้น 4 ปีหลังการแต่งงานจึงเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น วันหนึ่งเมื่อเฮนรี่เสร็จงานและเดินทางกลับบ้านก่อนกำหนด หลังบานประตูเปิดออก คนที่รอเขาอยู่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ภรรยา แต่กลับมีผู้ชายอีกคนที่อยู่กับลูอีส เฮนรี่ถูกการนอกใจของภรรยาบีบคั้นอย่างหนัก จนทำให้มีอาการซึมเศร้าอย่างรุนแรง ผ่านไปไม่นานเขาจึงตัดสินใจคิดสั้น จบชีวิตของตัวเองลง นี่เป็นผู้ชายคนแรกที่ตายเพราะลูอิส แต่กลับไม่ใช่คนสุดท้าย หลังสามีเสียชีวิตลง ลูอิสก็ย้ายไปอีกเมือง เห็นได้ชัดว่าเวลานี้เธอจำเป็นต้องหางานทำ ลูอิสเลือกงานที่เธอคิดว่าง่ายที่สุดนั่นก็คือการเป็นเพื่อนเที่ยวของคนชั้นสูง รูปลักษณ์ที่สะสวยและคำพูดคำจาที่ดูดี ก็เป็นประโยชน์มหาศาลอีกครั้ง บรรดาเศรษฐีผู้ชายล้วนกลายเป็นลูกค้าและเหยื่อของเธอ ซึ่งลูอิสไม่ได้ทำร้ายร่างกายของพวกเขา แต่เมื่อทั้งคู่ทำธุรกิจกัน เธอก็มักจะขโมยของมีค่าของพวกเขาทุกครั้งที่มีโอกาส โดยไม่เคยกลัวว่าจะถูกจับได้ นั่นเพราะต่อให้ถูกขโมยอะไรไปก็ตาม บรรดาผู้ชายที่ภายนอกดูดีเหล่านี้ก็ไม่เคยกล้าที่จะแจ้งตำรวจ เธอจึงเปลี่ยนชื่อเป็นลูอิสกู พร้อมทั้งบอกว่าตัวเองเป็นคุณหนูวัย 19 ปี ที่หนีมาจากดักลาส เพราะทนไม่ได้ที่ถูกครอบครัวขังเอาไว้ในโบสถ์จึงตัดสินใจหนีมาตามลำพัง เธอสร้างเรื่องราวโกหกใหญ่โตเพื่อหลอกล่อบรรดาครอบครัวเศรษฐีให้มาติดกับ และจากพรสวรรค์ในการปั้นน้ำเป็นตัวของเธอ จึงใช้เวลาไม่นานก็สามารถทำให้ครอบครัวเศรษฐีผู้หนึ่ง ยอมรับเลี้ยงเธอได้เป็นผลสำเร็จ ทว่าลูอิสไม่ได้ต้องการเพียงเท่านี้ สิ่งที่เธอต้องการก็คือเงิน ไม่ใช่ความรักความห่วงใย ดังนั้นเธอจึงเริ่มวางแผนหลอกลวงอีกครั้ง สุภาพบุรุษย่อมไม่ยอมรับว่าตัวเองใช้บริการสาวเพื่อนเที่ยว ในเมื่อไม่เคยเป็นลูกค้าก็ย่อมไม่เคยมีหญิงเพื่อนเที่ยว ที่ขโมยเงินของพวกเขา ดังนั้นเธอจึงใช้วิธีการนี้อยู่นานหลายปี แต่ลูอิสก็พบว่านี่ไม่ใช่วิธีการที่ยั่งยืน เธอจึงตัดสินใจย้ายไปอยู่บอสตันเมืองใหม่ที่ไม่คุ้นเคยสำหรับคนทั่วไปแล้วเมืองที่แปลกใหม่อาจจะทำให้รู้สึกประหม่าทว่าสำหรับลูอีสสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จักกลับเป็นโอกาสให้เธอได้กลับขึ้นโลดแล่นบนเวทีอีกครั้ง โดยลูอีสได้ตะบี้ตะบันช้อปปิ้งข้าวของในร้านค้าระดับ high-end หลังจากนั้นก็ลงบัญชีในชื่อของครอบครัวเศรษฐี เธอใช้เทคนิคนี้เอาตัวรอดอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งครอบครัวเศรษฐีผู้นั้นค้นพบโฉมหน้าที่แท้จริงของเธอ ทว่าลูอิสก็รู้จุดอ่อนของพวกคนชั้นสูงเหล่านี้ดี สิ่งที่พวกเขาแคร์ไม่ใช่จำนวนเงินที่เสียไป แต่เป็นหน้าตาและศักดิ์ศรีต่างหาก พวกเขากังวลเพียงแค่ว่าหากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ตนเองก็จะถูกมองว่าเป็นไอทื่มที่โง่เง่าน่าอับอาย ดังนั้นไม่ว่าลูอิสจะขโมยเงินไปมากแค่ไหน เธอก็ไม่เคยถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ ยิ่งไม่เคยถูกเปิดโปงต่อหน้าสาธารณชน ครอบครัวเศรษฐีผู้นั้นได้ทำข้อตกลงกับเธอว่าเพียงแค่ลูอิสยอมออกจากเมืองไป พวกเขาก็จะทำเป็นเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้น ลูอิสก็ยอมคว้าเงื่อนไขนี้เอาไว้อย่างง่ายดาย และเป้าหมายต่อไปของเธอก็คือ เมืองเวโก รัฐเท็กซัส ในเมืองนี้มีเศรษฐีน้ำมันที่ชื่อว่าโจเซฟ อาเพล ทั่วตัวของเขามีประกายของเพชรประดับอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นแหวน หัวเข็มขัด และกระดุม ผู้ชายแบบนี้ย่อมไม่รอดพ้นเงื้อมมือของลูอิส แน่นอนว่าไม่มีผู้ชายคนไหนสามารถต้านทานเสน่ห์ของเธอได้ ดังนั้นไม่นานพวกเขาจึงมีสัมพันธ์แน่นแฟ้นต่อกัน ทว่าครั้งนี้กลับรวดเร็วเป็นพิเศษ นั่นเพราะหลังจากรู้จักกันได้เพียง1สัปดาห์ จู่ๆโจเซฟก็ถูกทำร้ายด้วยอาวุธจนเสียชีวิตลง ส่วนเครื่องประดับทั้งหมดบนตัวเขาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าว ลูอิสเป็นคนที่อยู่กับโจเซฟตลอด จึงทำให้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันที ซึ่งจากการตรวจสอบของตำรวจยืนยันได้ว่า เธอก็คือผู้ที่ลงมือทำร้ายโจเซฟจนเสียชีวิต แต่ลูอิสก็อ้างกับศาลว่าการที่เธอทำร้ายเขาถือเป็นการป้องกันตัวเอง นั่นเพราะโจเซฟพยายามจะล่วงละเมิดทางเพศเธอ การต่อสู้ขัดขืนจึงถือเป็นเรื่องปกติ ทว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนหน้า พวกเราต่างก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่า ลูอิสไม่ใช่คนที่ไม่มีทางสู้ ตรงกันข้าม เธอกลับเชี่ยวชาญในการโน้มน้าวให้ทุกคนเชื่อคำพูดของตน อาจจะด้วยเหตุนี้บรรดาคณะลูกขุนจึงหลงเชื่อข้ออ้างของลูอิสที่บอกว่าป้องกันตนเอง จึงมีมติปล่อยตัวเธอให้เป็นอิสระ นี่จึงเป็นการรอดพ้นเงื้อมมือกฎหมาย หลังจากที่ลูอิสได้ลงมือทำร้ายคนจริงๆเป็นครั้งแรก ในเมื่ออยู่ในเมืองนี้ต่อไปไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจย้ายไปดักลาส ครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะเธอแต่งงานกับแฮร์รี่ฟอร์โรสซึ่งเป็นพนักงานโรงแรมอย่างรวดเร็ว หลังจากแต่งงานกันได้ไม่ถึงปี เครื่องประดับมูลค่ามากกว่า 20,000 ดอลลาร์สหรัฐ ก็หายไปจากตู้เซฟของโรงแรมอย่างปริศนา ซึ่ง 20,000 ดอลลาร์ในขณะนั้น ถือเป็นเงินก้อนโต ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโรงแรมหรือตำรวจ จึงให้ความสำคัญกับคดีนี้ ไม่นานหลังจากนั้นก็พบว่าเครื่องประดับตกไปอยู่ที่แฮร์รี่ซึ่งเป็นพนักงาน แต่ไม่นานหลังจากนั้นก็พบว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆด้วยเลย ตำรวจจึงได้ไปสอบสวนลูอิส แต่ก็ไม่มีหลักฐานสามารถยืนยันความเกี่ยวข้องของเธอกับคดีนี้ได้ และโชคร้ายที่สุดท้ายแล้ว สามีคนนี้ของเธอก็ยังตัดสินใจลั่นไกจบชีวิตตัวเองอยู่ดี อาจจะเพราะรู้สึกอับอายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมย หรืออาจจะเป็นเพราะการนอกใจครั้งแล้วครั้งเล่าของลูอิสทำให้เขาเป็นสามีคนที่สองที่ฆ่าตัวตายเพราะเธอ ความจริงเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่บอกได้ นั่นก็คือลูอิสผู้แสนเย็นชา สิ่งที่ทำให้เธอใจเต้นขึ้นมาได้บ้าง เหมือนจะมีเพียงการหลอกลวงและเครื่องประดับเท่านั้น หลังจากแฮร์รี่เสียชีวิตลง ลูอิสก็ย้ายไปอีกเมือง ครั้งนี้คือแดนเวอร์ รัฐโคโลราโด เธอแต่งงานกับพนักงานขายที่ชื่อริชาร์ดอย่างรวดเร็วเหมือนเดิม พวกเขายังมีลูกสาวด้วยกันอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นทายาทเพียงคนเดียวของลูอิส เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ชอบชีวิตที่แสนเรียบง่าย หลังแต่งงานได้ไม่กี่ปี ลูอิสก็ทะเลาะกับสามีอยู่บ่อยครั้ง 4 ปีต่อมาจึงได้แยกกันอยู่ หลังจากนั้นเธอก็ทิ้งอดีตสามีและลูกสาวไว้ที่แดนเวอร์ ก่อนจะย้ายมาที่ลอสแอนเจลิสตามลำพัง เหมือนลูอิสจะมีสัญชาตญาณพิเศษที่ทำให้สามารถหาเหยื่อเพื่อลงมือได้อย่างรวดเร็ว ครั้งนี้เขาผู้นั้นก็คือจาคอบวิศวกรที่เพิ่งสูญเสียภรรยาไป และมีลูกสาววัย10 กว่าปีอีกหนึ่งคน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เขาเป็นวิศวกรเหมืองแร่ ที่หาเงินได้หลายล้านเหรียญ ความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มต้นขึ้น เมื่อโลอิสต้องการเช่าบ้านของจาคอบ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุผลกลใด ราคาเช่าที่เขาตั้งไว้ จากเดิมเดือนละ 350 ดอลลาร์ สุดท้ายลูอิสก็สามารถเช่าอยู่ได้ในราคาเพียงเดือนละ 75 ดอลลาร์เท่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างจาคอบกับลูอิสเป็นแบบไหนกันแน่ อาจจะมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่รู้ความจริง เนื่องจากพวกเขาอยู่ด้วยกันจริงๆไม่นาน หลังจากลูอิสย้ายเข้าไปในคฤหาสน์หลังนั้นได้ไม่กี่วัน จาคอบก็ต้องออกเดินทางไปทำงาน ซึ่งทุกคนก็มองว่าลูอิสเป็นแฟนสาว เป็นแม่บ้านและเป็นผู้เช่าที่อาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับจาคอบ ซึ่งลูอิสก็บอกว่าพวกเขากำลังคบกัน ซึ่งจริงๆ แล้วจาคอบคิดยังไงกันแน่ก็ไม่มีใครรู้ นั่นเพราะไม่นานหลังจากเขาเดินทางไปทำงาน ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ระหว่างนั้นลูอิสที่อยู่ในคฤหาสน์ก็ว่าจ้างคนสวน ให้มาช่วยขนดินไปที่ห้องใต้ดิน ซึ่งคนสวนก็ไม่เข้าใจว่าเธอต้องการทำอะไร ลูอิสจึงบอกว่าเธอวางแผนจะลองเพาะเห็ดดู นั่นยิ่งทำให้คนสวนงงหนักขึ้นไปอีก แต่ใครใช้ลูอิสเป็นคนรู้จักใช้เงินแก้ปัญหาล่ะ สุดท้ายคนสวนก็ช่วยเธอขนดิน เข้าไปในห้องใต้ดินอย่างว่านอนสอนง่าย ผ่านไประยะเวลาหนึ่ง แม้จะเกินกำหนดการทำงานที่ตั้งเอาไว้ แต่จาคอบก็ยังไม่กลับมา ทั้งสหายหุ้นส่วนและเพื่อนบ้าน จึงเริ่มเข้ามาสอบถามกับลูอิส เธอจึงสร้างเรื่องมโนต่างๆขึ้น ขณะเดียวกันก็แอบอ้างว่าตนเองเป็นภรรยา เพื่อใช้เงินของจาคอบ และขับรถหรูของเขา อีกทั้งยังนำเครื่องประดับและทรัพย์สินทั้งหมด ไปจำนำเปลี่ยนเป็นเงินให้ได้มากที่สุด จนกระทั่งลูกสาววัย10 กว่าปีของจาคอบ พบพิรุธบางอย่างจึงได้ว่าจ้างให้ทนายความเข้ามาตรวจสอบการหายตัวไปของพ่อ ทนายจึงได้มาสอบถามลูอิส ซึ่งเธอก็บอกเพียงแค่ว่าไม่รู้ ก่อนจะรีบหนีกลับไปหาอดีตสามีที่เคยแยกกันอยู่ และลูกสาวที่เมืองแดนเวอร์ เมื่อลูอิสออกไปแล้ว ลูกสาวของจาคอบจึงสามารถเข้ามาค้นหาคฤหาสน์ได้อย่างละเอียด ส่วนห้องใต้ดินที่ลูอิสบอกว่า ต้องการจะเพาะเห็ดนั้น นักสืบเอกชนก็พบร่างที่กำลังเน่าเปื่อยของจาคอบ จากการตรวจสอบพบว่าหัวของเขาถูกทำร้ายด้วยอาวุธ ที่คอก็ยังมีรอยรัด ครั้งนี้ลูอิสทิ้งข้อผิดพลาดเอาไว้เยอะมาก แม้เธอจะหนีกลับไปที่เดนเวอร์แล้ว แต่ตำรวจก็ยังสามารถตามจับตัวลูอิสกลับมา ในเขตอำนาจศาลแคลิฟอร์เนียได้อย่างรวดเร็ว ไม่เพียงเท่านั้น อดีตอันน่าตกใจของเธอก็ยังถูกสื่อประโคมข่าวยกใหญ่ จนสุดท้ายจึงหนีไม่รอด ปี 1921 ลูอิสในวัย 41 ปี จึงถูกตัดสินลงโทษจำคุกตลอดชีวิต แม้ว่าจะมีหลักฐานที่แน่ชัด แต่ริชาร์ดสามีคนที่ 3 ซึ่งแยกกันอยู่กับลูอิส ก็ยังเชื่อมั่นว่าภรรยาเป็นผู้บริสุทธิ์ ทว่าเธอเองกลับไม่เคยแยแสและขอหย่ากับเขาทั้งๆที่ยังอยู่ในเรือนจำ โดยอ้างว่าเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหากต้องการแต่งงานใหม่ ริชาร์ดอาจจะเป็นคนที่ไม่สามารถปฏิเสธความต้องการของภรรยาได้ เขาจึงยอมตกลงหย่าและสัญญาว่าจะรอลูอิสตลอดไปจนกว่าเธอจะได้เป็นอิสระ หลังจากหย่าอย่างเป็นทางการ ลูอิสก็ไม่ยอมตอบจดหมายของริชาร์ดอีกเลย และยังไม่ยอมพบหน้าเขาอีกด้วย ปีถัดมา ริชาร์ดที่ใจสลายเพราะถูกลูอิสปฏิเสธ จึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง เขาก็ไม่สามารถหนีคำสาปการฆ่าตัวตายแบบเดียวกับสามีคนอื่นๆของเธอได้ หลายคนอาจจะคิดว่าหลังจากลูอิสถูกตัดสินลงโทษจำคุกตลอดชีวิตแล้ว ก็จะถูกควบคุมตัวจนวาระสุดท้าย แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น ตรงกันข้าม เนื่องจากลูอิสมีความประพฤติดี หลังจากถูกควบคุมตัวนาน 18 ปี ในที่สุดเธอก็ได้เป็นอิสระ หลังถูกปล่อยตัว ผู้หญิงสองคนที่รับหน้าที่ตรวจสอบลูอิสก็เสียชีวิตลงตามลำดับ ตำรวจซึ่งไม่รู้ประวัติการติดคุก เพราะทำร้ายคนจนเสียชีวิตของลูอิสมาก่อน ของผู้หญิงทั้งสองอย่างละเอียด จึงไม่มีใครรู้ว่าพวกเธอเสียชีวิตเองจริง ๆ หรือเปล่า หลังถูกปล่อยตัว ลูอิสก็เปลี่ยนชื่ออย่างถูกกฎหมาย ผู้คนต่างก็ลืมเลือนเขาเมื่อ10 กว่าปีก่อนไปหมดแล้ว ยิ่งเมื่อเธอเปลี่ยนชื่อด้วยอีก ใครจะไปรู้ถึงสิ่งที่เคยทำเอาไว้ล่ะ ลูอิสกลับไปทำเหมือนเมื่อก่อนอีกครั้ง เพราะหลังจากนั้นไม่นาน เธอก็แต่งงานกับนายธนาคาร แน่นอนว่าเธอไม่ยอมบอกกับสามีถึงสถานะอดีตนักโทษที่เคยทำร้ายคนของตนเอง ทว่าเป้าหมายของเธอในครั้งนี้กลับไม่ใช่บรรดาผู้ชาย แต่เป็นสองสามีภรรยาสูงอายุคู่หนึ่ง ฝ่ายภรรยามีชื่อว่ามาร์กาเร็ตซึ่งเป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่รู้จักกับลูอิสระหว่างอยู่ในคุก และเชื่อว่าเธอบริสุทธิ์ตอนที่ยังอยู่ในเรือนจำ มาร์กาเร็ตและสามียังได้ช่วยดูแลลูกสาวของเธออีกด้วย หลังจากพ้นโทษออกมา ลูอิสก็มาช่วยเป็นแม่บ้าน และผู้ดูแลพวกเขา สองสามีภรรยาอายุไม่น้อยแล้ว แถมสามีก็ยังป่วยด้วยโรคสมองเสื่อม ลูอิสจึงสามารถลงมือได้อย่างง่ายดาย หลังจากย้ายเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้ไม่นาน จู่ๆมาร์กาเร็ตก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นไม่กี่วัน สามีของมาร์กาเร็ตก็ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล ด้วยเหตุผลที่ลูอิสอ้างว่าเขาใช้กำลังจนรับมือไม่ไหว การหายตัวไปของมาร์กาเร็ตทำให้เป็นที่น่าสนใจของเพื่อนบ้าน ลูอิสจึงบอกว่า เพราะสามีที่เป็นโรคสมองเสื่อม ใช้กำลังทำร้ายเธอจนเสียโฉม จึงไม่กล้าออกมาพบเจอผู้คน เนื่องจากสองสามีภรรยาไม่มีญาติคนอื่นๆอีก ทุกคนจึงได้แต่เชื่อในสิ่งที่ลูอิสพูด ด้วยเหตุนี้บ้านที่เคยเป็นของสองสามีภรรยา ตอนนี้จึงเหลือเพียงลูอิสเท่านั้น เธอไม่เพียงพาสามีของตนเองย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน แต่ยังเริ่มนำเงินของสองสามีภรรยาออกมาใช้ และปลอมลายเซ็นบนเช็ค จนพนักงานธนาคารจับได้ จึงดำเนินการแจ้งความ ระหว่างการสอบสวน ตำรวจได้เข้ามาค้นบ้านของสองสามีภรรยา จนพบร่างของมาร์กาเร็ตถูกฝังอยู่ในสนามหลังบ้าน ลูอิสและสามีคนที่ 4 จึงถูกจับกุมอย่างรวดเร็ว แต่พวกเขาล้วนปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นการทำร้ายร่างกายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ก่อนที่ตำรวจจะปล่อยตัวสามีของเธอไป เพราะสามารถยืนยันความบริสุทธิ์ได้อย่างรวดเร็ว ทว่าแม้จะพ้นข้อกล่าวหา แต่ชายผู้นี้ก็ยังหนีไม่พ้นคำสาปของลูอิสอยู่ดี วันที่ 2หลังจากพ้นข้อกล่าวหา เขาได้ตัดสินใจกระโดดตึกเพื่อจบชีวิตของตัวเอง ลูอิสที่ยังอยู่ในห้องขังยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าเป็นคนทำร้ายมาร์กาเร็ต เธอยืนกรานว่าทั้งหมดเป็นฝีมือสามีของหญิงชรา ที่ลงมือก่อเหตุด้วยความรุนแรง ส่วนเธอแค่ช่วยจัดการศพ ในตอนนั้นสามีของมาร์กาเร็ตป่วยจนเสียชีวิตในโรงพยาบาลไปนานแล้ว ร่างของเขาก็ยังถูกลูอิสทำเรื่องบริจาค ดังนั้นจึงไม่มีหลักฐานสามารถยืนยันคำพูดของเธอได้ ทว่าอัยการยังคงสันนิษฐานว่าลูอิสทำร้ายมาร์กาเร็ตเพื่อหวังทรัพย์สินของเธอ สุดท้ายคณะลูกขุนจึงตัดสินว่าลูอิสมีความผิดจริง ฐานทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนา ต้องรับโทษประหารชีวิต เมื่อเธอได้ยินศาลอ่านคำพิพากษา ก็เงยหน้าขึ้นมาครู่หนึ่ง ก่อนจะแสดงสีหน้าเยาะเย้ยอัยการ และก้มหน้าอ่านหนังสือในมือของตัวเองต่อ แม้จะถูกตัดสินประหารชีวิต ทว่าท่าทีของเธอก็ยังคงเย็นชาไม่เคยเปลี่ยน แต่ครั้งนี้ถือเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้ว แม้ว่าเธอจะเล่นลิ้นเก่งแค่ไหน ก็ไม่มีใครเชื่อเธออีกต่อไป นั่นเพราะทุกคนได้เห็นแล้วว่า การให้ความเมตตากับเธอ ก็เหมือนกับการให้โอกาสในการทำร้ายคนอื่น หลังจากการยื่นอุทธรณ์ล้มเหลวลงหลายครั้งหลายครา ในที่สุดผู้หญิงที่เอาแต่หลอกลวงผู้คนก็ได้พบกับจุดจบ ในปี 1947 เธอเดินเข้าไปในห้องประหาร พร้อมกับพัสดีและผู้คุม พัสดีถามคำถามสุดท้ายกับเธอว่า คุณพร้อมหรือยัง เธอจึงตอบคำถามสุดท้ายในชีวิตของตัวเองว่า พร้อมแล้ว ฉันพร้อมตั้งนานแล้ว เอาละค่ะ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ที่นี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ